เอาละครับก็กลับมาพบกับเกม Foundation นะครับ ก็มาต่อกันเลยนะ แต่ผมว่าใกล้จะจบแล้วนะครับ เพราะว่าผมปลดล็อกตรงนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่จากตอนที่แล้วที่เราปลดล็อกเอ่อที่เก็บภาษีนะครับ ก็สร้างตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ที่เก็บภาษี แล้วก็ส่วนของทางการทหารนะครับ ก็เอ่อไอ้ Big Tower นี่เหมือนจะยังไม่มานะครับ ต้องรอ coming soon นะส่วนไอ้อาวุธก็ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ เป็นแค่ลงลงตีดาบตีอาวุธอ่ะเออ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอารามนะเออเป็นอารามหลวงนะครับอันนี้นะ แล้วก็เหมือนว่าจะมีเป็นที่เก็บสมุนไพรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้นะ Herb Garden เนี่ยเออ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรอโบสถ์นี้สร้างเสร็จนะครับ รอโบสถ์ใหญ่สร้างเสร็จ เหลือขนหินมาอีกก้อนหนึ่งนะครับกำลังขนมานะ ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ ไป เริ่มต่อ รอหินอีกแค่ก้อนเดียว แล้วก็ตรงนี้ผมสร้าง เอ่อ สีแป้งเพิ่มนะ สีข้าวเพิ่มนะครับ แล้วก็เบเกอรี่เพิ่มนะตรงนี้ ตรงนี้ก็มี เอ่อ ขุดหินนะครับ ขุดหินเพิ่มเติม ตรงนี้ก็เบอร์รี่เป็นห้า ห้าโลงนะตรงนี้ เบอร์รี่ห้าโลงเลยนะครับ จะได้เก็บเยอะๆนะเบอร์รี่ อย่างนี้ก็สร้างเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าคนมันสีข้าวไม่ทันนะ นี่ตรงนี้บ้านก็ขึ้นหนึ่งหลังนะครับ เหมือนที่มันไม่ค่อยพอนะ ขึ้นแค่หนึ่งหลังเองนะนี้อ่ะสร้างเสร็จแล้วนะครับ โบสถ์ใหญ่เราสร้างเสร็จแล้ว นี่ก็สวยนะ เออ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ จุคนได้ เอ่อ สี่สิบสี่คน จุคนได้ สี่สิบสี่คนนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้อง อันนี้ก็กำลังมาเหมือนกันนะ coming soon นะครับ copy room คืออะไรก็ไม่รู้ เหมือนเป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับการบันทึกเหตุการณ์ไหม ประมาณนั้น ห้องจดหมายเหตุ ก็ใช้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ลองสร้างนี่นะ ลองสร้างอารามนะครับ สร้างอาราม เดี๋ยวลองสร้างดูเลยแล้วกันนะ อารามหลวง เออ อันนี้ เดี๋ยวผมจะสร้างสักฝั่งนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวฝั่งนี้เป็น เป็นบ้านไป เป็นบ้านเป็นทำขนมปังไปตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสร้าง เอ่อ อารามหลวงกันแล้วกันนะครับ สร้างอารามหลวงสิ อารามหลวงคืออันนี้ เหมือนว่าต้องการหิน หินก้อนดำค่อนข้างเยอะเลยนะ หินก้อนดำเรามีเท่าไหร่อ่ะ มีสองร้อย หินก้อนดำ งั้นเดี๋ยวหยุดซื้อขายก่อนไหม หินก้อนดำ เออ ไม่ได้ซื้อขายนะ เก็บไว้ อ่ะ สร้างมหาวิหาร เอ้ย มหาอารามหลวงอันนี้ สร้างตรงป่านี่เลยแล้วกันนะครับ ตรงกลางนะ น่าจะใหญ่น่าดู อ่า อันนี้น่าจะด้านหน้านะ อ่ะ สร้างซะ หรือไม่ก็เคลียร์ป่าก่อนไหม เออ ให้คนมาเคลียร์ป่าก่อนดีกว่า ดูมันทึบไปอ่ะ ผมให้คนมาตัดป่าก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้หยุดตัดก่อน หยุดตัด หยุดตัด นี่มาตัดตรงนี้ ตัดให้หมดเลย เคลียร์ป่าก่อนแล้วกันนะครับ จะได้โล่งๆ เหลือข้างหลังไว้หน่อยนึงแล้วกัน โอเค พื้นที่อ่ะปลดล็อกไป ปลดล็อกฟรี ปลดล็อกไป เพราะว่าเราส่งทหารไปช่วยเหลือเมืองอื่นนะ เขาก็จะให้เราปลดล็อกได้ฟรีนะครับ เดี๋ยวเราให้คนมาตัดต้นไม้ก่อนนะตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็ตัดป่าเริ่มโล่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสร้างกันเลยแล้วกันนะ สร้างเป็น เอ่อ อารามนะ อารามหลวงนะครับ อารามหลวง อ่ะ สร้างเลย เออ ไม่รู้ว่าอันไหนมันด้านหน้าด้านหลังนะครับ จริงๆเขาน่าจะมีแบบ มีเป็นลูกศรให้นะ เออ แต่ผมว่าอันนี้น่าจะด้าน ด้านหน้าปะ เออ น่าจะด้านหน้านะครับอันนี้นะ ด้านหน้า น่าจะใช่นะ อ่ะ สร้างก่อนเลย เดี๋ยวไม้ลืมทำให้ใช่ไหม โอเค ตัดไม้สร้างตรงนี้ ตัดที่เดิม โอเค เรียบร้อย สร้างต่อ interface มันแบบ มันไอ้นี่ยากนะ มันเลื่อนยากอะ่ะ เออ ยิ่งเยอะยิ่งเลื่อนยาก ต่างกันยังไง เฮ้ย อันนี้ก็ดูสวยดีนะ กลมๆ อันนี้กลมๆ แต่อันนี้ดูยิ่งใหญ่นะครับ เออ เอา A ก็ได้ A ประตู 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 B แล้วกันนะ เออ ประตู B แล้วกัน B ดูสวยดี มันใช่อย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ เออ ยกขึ้นหน่อย ประมาณนี้ อ่ะ อีกจึ๊กหนึ่ง แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้เหมือนเป็นที่ที่สวดมนต์ไหม เออ ประมาณนั้น เหมือนเป็นที่อยู่นะ เดี๋ยวค่อยสร้าง อันนี้เป็นเหมือนทางเดินนะครับ เป็นทางเดิน อ่ะ สร้างเลย สักสองแล้วกันนะ อันนี้น่าจะใหญ่น่าดูนะครับ สองไป มหาอารามหลวง ถูกฝั่งป่าวะ เหมือนผิดฝั่ง เออ เหมือนหมุนผิดฝั่ง น่าจะหมุนอย่างนี้มากกว่านะ เพราะว่าอารามน่าจะอยู่ข้างในนะครับ เออ เหมือนเป็นกำแพงไปด้วยอ่ะ เป็นกำแพงในตัวนะครับ เออ น่าจะอย่างนี้นะ โอเค โห โคตรใหญ่อ่ะ บอกเลย ใหญ่มาก ต่อไปครับ ต่อไปครับ เออ อารามหลวงก็น่าจะสร้างอย่างเงี้ยนะ เป็นเหมือนกำแพงล้อมรอบนะครับ แล้วมีอะไรต่อไหม อันนี้เป็นส่วน B อ๋อ ส่วน B จะมีทางด้วย มีประตู เออ สักอันหนึ่งก็ได้นะ เหมือนเป็นที่ ที่หนี เออ <laughs> ที่หนีเหตุการณ์อะไรต่างๆ เผื่อมีไฟมงไฟไหม้นะ อืม แต่นี้พื้นมันยกสูงไปแล้วอะ เอ่อ อ่ะ ลบสักตรงนี้ออกแล้วกัน โอเค เออ พื้นมันยกสูงอะนะ มันพื้นมันไม่เรียบนะครับ มันเป็นเหมือนเป็นเนินเขาอะ เป็นเนินเขานิดนึง tower tower ไว้อย่างนี้เลยแล้วกันนะ ยกสูงซะ สูงเกินไป ลงมาอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ tower แล้วก็ อันนี้เหมือนเป็นห้องไหม เป็นห้อง เป็นห้อง งี้ไหม แต่ว่าค่าปลูกสร้างดูดิ ใช้หินดำตั้งเจ็ดร้อยอ่ะ เออ หินดำเจ็ดร้อยอัน อารามหลวง อันนี้คืออะไร อันนี้เอาไว้ผลิตน้ำผึ้งนะ เก็บน้ำผึ้งได้ด้วยนะครับ อันนี้นะ อืม อันนี้ อันนี้มัน อันนี้ได้ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกมันแปลกๆ เออ ต่ออย่างนี้ดีกว่า ต่ออย่างนี้ B B ก็อย่างนี้เลย โอเค เอ้ย บีไม่ต้องมีก็ได้นะ ดูไม่ค่อยสวยนะครับ ดูไม่สวย เป็นปล่องไฟเลยได้ไหม อ่า ปล่องไฟไป สองปล่อง ประมาณนี้ เออ ยังมีป่าอยู่นะครับ ป่าก็มันบังอะนะ สร้างยากนิดนึง กางเขน อีกอันนึง Herb Garden Herb Garden เออ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นพวกตกแต่งนะนี่ ตกแต่งดอกมงดอกไม้ Herb Garden เอามี Herb Garden สองอันเหรอเนี่ย เออ Herb Garden สองอันนะครับ ต่อยังไงอะทีนี้ Herb Garden Herb Garden แล้วก็อันนี้ทำน้ำผึ้ง ทำน้ำผึ้งเหมือนวางอิสระเลยนะ งั้นวางไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน Herb Garden เออมันขึ้นซ้ำเนี่ยผมว่ามันเป็นบั๊กนะ เออ เป็นบั๊กแน่เลย สองอันเลยไหม แต่จริงๆน่าจะเคลียร์ต้นไม้ให้เสร็จก่อนนะ ต้นไม้มันเหมือนดูเยอะเกินนะครับ ต้นไม้เยอะเกินไป เออ ผมว่าเคลียร์ต้นไม้ก่อนดีกว่านะ มัน มันดูแบบเยอะเกินไปนะต้นไม้อะ ถ้าปิดไปมันจะหายไปเลยไหมเนี่ย โอเคไม่หายนะ ขอตัดต้นไม้เพิ่มก่อน ตัดให้หมดเลย โอเค เดี๋ยวมายกเลิกนี้ก่อน ตัดให้หมดแล้วก็รอต่อไปครับ รอตัดไม้อย่างเดียว ตอนนี้ จะได้แบบโล่งๆ สวยๆ อ่ะ เดี๋ยวตัดคลิปไปก่อนแล้วนะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็เคลียร์ป่าเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเหลือสร้างอย่างเดียวนะครับ เหลือสร้างอย่างเดียว อันนี้ทำน้ำผึ้งนะ ทำน้ำผึ้ง แล้วก็ตกแต่งอะไรนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ตกแต่ง อืม ตกแต่งนิดนึง อ่ะ นี่ก็ประมาณนี้ก็ได้นะ ประมาณนี้ก็ได้ เอ่อ B หน่อยไหม B มันเหลือช่องอ่ะนะ ก็ไม่สร้างแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว สวยดี อืม เหมือนว่าตึกนี้ก็ยังไม่ได้สร้างใช่ไหมเนี่ย ตึกนี้ยังไม่ได้สร้าง B ไหม อ่า ประมาณนี้เลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ดูสวยหน่อย นี่แหละ มหาอารามหลวงเรา อ่ะ สร้างเลยแล้วกันนะครับ โห ต้องการหินใหญ่ตั้ง พันสองร้อย ก้อนน่ะ เออ ไม้แผ่นอีกห้าร้อย เครื่องมืออีกสี่ร้อย อ่ะ สร้างเลยแล้วกันนะครับ สร้างเลย เร่งสร้างเลย อ่ะ ขนหินใหญ่มาให้หมด มีอะไรมา มีให้ไปช่วยอีกแล้วนะ ทหาร ไปช่วยก็ไปช่วยไป ไปเลย ไปให้หมดเลย ไปช่วย ไปช่วยเมืองอื่น อ่ะ ส่งไป ตอนนี้ก็ต้องรีบทำหินใหญ่นะครับ หินใหญ่มีอยู่สองร้อยนะ สองร้อยปะ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อืม ขนไปหมดแล้วนะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับ ต้องผลิตเยอะๆ โห โคตรใหญ่อะ บอกเลย ใหญ่มาก น่าจะสวยด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวโซนที่อยู่นะครับ โซนที่อยู่อาจจะขยับมาตรงนี้เลยนะ โซนที่อยู่มา ขยับเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ทำเป็นบ่อน้ำแล้วกันนะครับ บ่อน้ำตกแต่งนิดนึง ทางเข้า เฉียงๆหน่อยแล้วกันนะ ประมาณตรงนี้ โอเค รอให้สร้างเสร็จ เดี๋ยวเราก็มาชมความงามรอแล้วกันนะครับ ตอนนี้คือโบสถ์ใหญ่นะ โบสถ์ใหญ่ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โบสถ์ใหญ่นี้หมู่บ้านก็เริ่มมาขึ้นรอบๆแล้วนะครับ มีหมู่บ้านมาขึ้นรอบๆ ตรงนี้เดี๋ยวเว้นไว้ก่อนนะ เออ มาให้ช่วยก็ยังไม่ช่วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้อาจจะทำโรงทำขนมปังเพิ่มอีกสักโรงหนึ่งนะ โรงทำขนมปัง ขนมปังเพิ่มอีกสักโรงหนึ่ง ประมาณนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ก็ได้นะ เอาไปที่อยู่ก็ได้ไปตรงนี้ โซนที่อยู่ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ รู้สึกว่าหมู่บ้านชาวประมงนี่ขึ้นแค่สองหลังเองนะ เพราะที่ไม่ค่อยมีนะครับที่ค่อนข้างน้อยนะมันแคบ มีสองหลังอันนี้ก็คือเหมืองเหมืองเหล็กนะครับเหมืองเหล็ก ย้ายมาจากตรงนู้นนะนะ ตลาดนิดนึง อ่าสำเร็จเรียบร้อยแล้ว quest หมู่บ้านชาวประมงตรงนี้ตกปลา ห้าหกโลงเออหกโลง เมืองตรงนี้ก็ค่อนข้างอัปเกรดไปไกลแล้วนะอัปเกรดค่อนข้างเยอะแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับเมืองเรา ค่ายทหารนี่ก็ฝึกกันใหญ่เลย มีสิบคนนะ ทหารสิบคน นี่ก็เก็บเบอร์รี่ทำนานะ ทำนาปลูกข้าวลงสีสองโรง สร้างเพิ่มตลาด มีหมู่บ้าน ก็ประมาณนี้นะก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับ map ก็ ประมาณหนึ่งในสี่ของ map อะนะ ประมาณนั้น แต่ map ก็ใหญ่เหมือนกัน map ใหญ่มาก อันนี้แค่หนึ่งในสี่นะ อาจจะไม่ถึงด้วยหนึ่งในห้าประมาณนั้น ของ map โอเครอต่อไปครับรอให้สร้างเสร็จนะอันนี้ อ่ะก็สำหรับตัวเกมนี้นะครับก็ต้องรอให้พัฒนาให้เสร็จก่อนนะ อี พี นี้อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับพักไว้ก่อนนะ ขอพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับ รอให้พัฒนาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่น ก็ระหว่างรอก็สามารถไปรับชมเกมอื่นได้นะครับเดี๋ยวมีเกมใหม่ๆลงมาเรื่อยๆนะ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับ ถึงจะไม่ค่อยฮาแต่เพลินมากช่องนี้ บอกเลยโคตรเพลินนะครับ ผมชอบเล่นแนวประมาณนี้นะสร้างเมืองสร้างนู่นสร้างนี่วางแผนการรบอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อมีท่านใดที่ยังไม่เคยชมคลิปเก่าๆก็สามารถไปชม ย้อนหลังรอได้นะ แต่ว่าคลิปเก่าก็ดูไม่ทันคลิปใหม่ก็มาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเกมใหม่ขนขบวนมาอีกเพียบเลยยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคเหลืออีกนิดนึงนะครับเหลืออีกนิดนึง ตอนนี้ผู้คนไม่ค่อยมีความสุขเลยนะครับเพราะว่า เอ่อขาดของมีค่านะ ขาดของแบบของแพงๆอ่ะเออเมื่อกี้ผมลองสร้างให้อันนึงนะครับตรงเนี้ย รู้สึกว่าของแพงๆนะครับจะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อน้ำผึ้งไวน์แล้วก็สมุนไพรนะ ของแพงๆนะครับที่สามารถขายได้ ก็วิธีการหาไวน์ก็คือ เอ่อรับ quest จากที่ไปช่วยเมืองอื่นนะนะเขาก็จะให้มานะครับ ไอคนเนี้ย จะให้มาสิบขวดมั้งถ้าจะไม่ผิดนะไวน์อ่ะ แล้วก็ส่วนพวกน้ำผึ้งอะไรพวกนี้อาจจะ อาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่านะมันใส่ไม่ได้นะครับ เออดีไม่ดีอาจจะเป็นบั๊กนะ เห็นมีท่านผู้ชมพิมพ์มาเหมือนกันนะครับบอกว่า เออเล่นถึงตอนนี้แล้วแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เท่าที่ผมดูอาจจะเป็นยังยังพัฒนาไม่เสร็จนะ มันมันกดเข้าไม่ได้อ่ะเออ กดเข้าไม่ได้ในนี้กดเข้าได้ไหม ในนี้มีไหม กดเข้าได้ไหมเดี๋ยวลองหาดูก่อนนะครับ เอ่อ ไม่มีนะ แสดงว่าตัวเกมอาจจะมาถึงแค่เท่านี้นะครับ เออได้เท่านี้นะ ใส่คนไม่ได้นะครับ ใส่คนไม่ได้ สร้างแทบตายสุดท้ายใช้งานไม่ได้เออ <laughs> เออมันทำไม่ได้อ่ะ เนี่ยคือเขาก็บอกว่าให้เอาคนมาใส่เข้าไปนะแต่ว่า เราใส่ไม่ได้เออ ใส่คนไม่ได้ อืมตัวเกมอาจจะมาถึงเท่านี้นะครับ ประมาณเท่านี้ อ่ะโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Foundation นะครับต้องรอให้ พัฒนาให้เสร็จไปก่อนนะนะ ก็ตอนนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะครับเมืองก็ค่อนข้างสวยนะประมาณนี้ เกาะกลาง มีโบสถ์ใหญ่กับอารามหลวงตรงนี้ เนี่ยใส่ไม่ได้นะตัวเกมไว้เท่านี้แหละเออ ต้องรอการพัฒนานะครับ อ่ะก็ยังไงก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม Foundation นะครับเดี๋ยวรอให้พัฒนาให้สมบูรณ์นะแล้วค่อยกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือไลฟ์สดกันนะจ๊ะ